สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ Ep.9 นะคะ วันนี้ออกมานอกสถานที่มาเดินออกกำลังกายนะคะ โคชชิ่ง สร้างหญิงแกร่ง ครูหน่อยนะคะ วันนี้จะมาคุยกันเรื่องวันแม่แห่งชาตินอร์เวย์ค่ะ ค่ะ วันนี้เป็นวันแม่แห่งชาตินอร์เวย์ด้วยนะคะ แล้วก็วันวาเลนไทน์วันแห่งความรัก ก็อยากจะส่งต่อความรักดีๆนะคะสำหรับคุณแม่ทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นวันที่ ลูกๆของเราก็ จะนำของขวัญดอกไม้มาให้นะคะ แล้วก็บางคนอาจจะโชคดีหน่อยนะคะ ได้อาหารเช้าบนเตียงนอน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการเลี้ยงลูกในยุคดิจิตอลทำยังไงนะคะ ในเมื่อคุณแม่ก็เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ แล้วก็ทำงานด้วยนะคะ วันนี้เอาประสบการณ์เล็กๆน้อยๆกับการเป็นคุณแม่ที่นอร์เวย์มาฝากนะคะ หน่อยเนี่ยเป็นคุณแม่ลูก4นะคะ มีลูกทั้งหมด4คน คนโต 23 แล้วก็ 21 18 แล้วก็ 12 นะคะ แล้วก็เป็นผู้จัดการบริษัท แล้วก็เรียนหนังสือควบคู่กันไปด้วยค่ะ เป็นคุณแม่ยุคนี้นะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการแสดงให้เขาเห็นว่า ชีวิตไม่ได้ง่ายอย่างที่เป็นอยู่ การใช้ชีวิตของนอร์เวย์เนี่ย ดูแล้วมันเหมือนจะสมบูรณ์แบบแทบจะทุกอย่างนะคะ แต่ทำยังไงจะทำให้ลูกเราเห็นแล้วสามารถเป็นคนแกร่งอย่างเราได้นะคะดูแล้วก็ขอให้ใช้วิจารณญาณแล้วก็ลอง ปรับเปลี่ยนดูนะคะ ว่าใช้ได้กับคุณหรือเปล่านะคะ หน่อยนี้เติบโตมาในชีวิตครอบครัวที่ยากจนนะคะ แล้วก็เลยจะใช้ ความยากจนของเรานี้สู้ให้ลูกเห็นนะคะ ว่าคนอย่างเราเนี่ย มาจากเมืองไทยไม่มีอะไรเลย สามารถก้าวมาอยู่จุดนี้ได้ เพราะว่าเรามีความขยันขันแข็งและมุ่งมั่นนะคะ ที่จะประสบความสำเร็จและตั้งเป้าหมายในชีวิตอย่างแน่นอนนะคะ หน่อยจะพยายามสอนลูกทุกวันนะคะ ว่าเงินไม่ได้หาง่ายๆนะคะ การจะใช้ชีวิตที่ดีเนี่ย เราจะต้องมีความมั่นใจแล้วก็พอใจในสิ่งที่เรามีอยู่นะคะ หน่อยจะใช้ประสบการณ์ของตัวเองนะคะ แสดงให้ลูกเห็นนะคะ ว่าการที่เรามีความมุ่งมั่นและความตั้งใจที่แท้จริงแล้วเนี่ย เราสามารถก้าวไปอยู่จุดที่เราตั้งเป้าหมายในชีวิตไว้ได้อย่างแน่นอนนะคะ เราไม่มีพื้นฐานนะคะ จากเมืองไทยเราก็สามารถขวานขวายหาได้ในที่นี้นะคะ คือการ เรียนนะคะ แล้วก็ตั้งใจในการทำงานมุ่งมั่นในการทำงานอย่างเต็มที่นะคะ ก้าวมาถึงจุดนี้ได้นะคะ ใช้เวลา 20 ปีค่ะ ความรู้สึกของคุณแม่ทุกๆคนนะคะ เราก็อยากจะเห็นลูกประสบความสำเร็จ แล้วก็มีความสุขในชีวิตนะคะ ยังไงสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดก็คือให้ประสบการณ์ชีวิตกับลูกนะคะ ให้ตัวอย่างกับลูกนะคะ ไม่ใช่ว่าให้แต่เงินหรือว่าให้ สิ่งของภายนอกอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าทุกอย่างที่ลูกเห็นเป็นประสบการณ์เนี่ย เขาจะได้กลับไปคิดได้ในอนาคตนะคะ สิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดก็คือนะคะ ให้ประสบการณ์กับลูก ให้กำลังใจลูกนะคะ แล้วก็ ให้ลูกเห็นสิ่งที่เป็นความจริงตามธรรมชาตินะคะ ไม่ใช่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเนี่ยจะมีแต่ความสุขแต่เสมอไปนะคะ การต่อสู้ดิ้นรนการใช้ชีวิตนี่จะเป็นประสบการณ์ที่ดีนะคะ ที่ลูกเราสามารถเก็บไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันในต่อไปในอนาคตนะคะ ก็จะหนาวๆหน่อยเสียงก็จะสั่นๆนะคะ ดูบรรยากาศนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ สุขสันต์วันแม่ทุกคนนะคะ โคชชิ่งสร้างหญิงแกร่งนะคะ โดยโค้ชหน่อยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ